สวัสดีครับ วันนี้ว่าด้วยปลัดขิกอาจารย์ซ่วนวัดท่าลาดใต้ มีหลายแบบ นิยมจะเป็นตัวนี้ครับ พิมพ์ใหญ่ ตัวนี้จะ ลงยันครูหลวงพ่อโด่วัดนามะตูมไว้ ตัวนี้จะพิเศษสร้างมาหลายแบบ มีทั้งแบบมีกิ่งแล้วก็ไม่มีกิ่ง ตัวนี้พิเศษตรงที่จะมีตะกรุดฝังอยู่ข้างๆ หายากครับปลัดขิกอาจารย์ซ่วน ส่วนใหญ่คนมีเขาจะ เก็บไว้ ไม่ค่อยได้ขายออก ประสบการณ์มากมายครับ ส่วนตัวผมหาเก็บเรื่อยๆ มีงบพอมีอะไรพอผมก็จะหาเก็บของท่าน เก็บไว้ใช้แล้วดีครับ เรื่องเมตตา เรื่องเงินทอง เรื่องเสน่ห์ ขอได้ครับ อธิษฐานบ่อยๆเอานะครับ อันนี้เป็นแบบแรก อันนี้นิยมสุดนะครับ ขนาด ใหญ่ แต่ถ้ามีของผมจะมาลงให้ชมอีกเรื่อยๆ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้ จะเจอบ่อยหน่อย แบบที่สองเป็นตัวเล็ก ต้องดูดีๆนะครับ ของเก๊ก็มีแล้วเหมือนกัน ต้องดูที่ยัน ความคม ความชัด มีบล็อกมีพิมพ์ที่ชัดเจน สีของเนื้อแบบนี้จะมีสองสีครับ มีสีขาวกับสีดำ สีขาวจะหายากกว่า สีดำ ถ้ามีก็ติดต่อผมได้ครับ ซื้ออยู่ ไม่แพงมาก ที่สองครับ อันนี้จะเป็นแบบที่สาม หายากหน่อย ลงกันหัก ตัวนี้จะไม่ค่อยสวย จะมีรอยซ่อม ผมก็ไม่รู้ว่าซ่อมจากอะไรเหมือนกัน แต่ให้เขาดูเขาบอกว่าแท้แน่นอน ตัวนี้จะลงกันหะเนหะ จะหายากกว่าแบบนี้ กันหะเนหะ ตัวนี้จะเป็นขนาดกลางครับ จะมีใหญ่กลางเล็ก ตัวนี้เป็นตัวขนาดกลาง สภาพพอสวย ส่วนตัวศรัทธาครับ เจอก็จะซื้อเก็บเรื่อยๆ จะ ใช้อยู่ประจำ ไม่ได้ขาย สี่แบบ อันนี้แบบเขาควายข้างในจะมีกิ่ง ตัวนี้จะมีกิ่งนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้มัน ค่อนข้างที่จะทับหลายวัด แล้วก็ เล่นยาก ต้องสังเกตลายมือครับ แต่ตัวนี้จะเป็นช่วงยุคแรกๆของท่าน เล่นยากเหมือนกัน ศึกษาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อเช่า โดนมาแล้ว นี่ครับ สี่แบบ แล้วก็แบบสุดท้าย เขาเรียกว่าสิงหมอบ เพชรพญาธร ตัวนี้จะหายากหน่อย ไม่ใช่หายากหน่อย ตัวนี้จะมีเยอะหน่อย แต่ต้องดูดีๆ เพราะว่าเก๊ใกล้เคียงมาก ถ้าไม่สังเกตก็คือโดนเลย ต้องสังเกตที่หัวครับ หัวนี่จะมนขึ้นมาหน่อย ตรงนี้จะมนขึ้นมา หน้าตายันจะชัดเจน ข้างในจะมีกิ่งนะครับ จะมีสีขาว สีดำ สีดำจะหายาก เท่าที่เจอแล้วจะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาล หายากกว่า สีขาวจะหาง่ายกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ